ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ โบราณบอกพึงรักษาไว้ สิริมงคลแปดประการ ทำแล้วดี ชีวิตรุ่งเรือง เหล่าเทพเทวดาจะชื่นชมยินดี พร้อมกันลงมาให้พร ปกปักรักษา และดูแลคุ้มครอง สิริมงคลคุ้มครองมีแปดประการ ท่านว่าถ้าผู้ใดรักษาสิริ หรือสิริมงคลแปดประการนี้ได้ เทวดาจะมารักษาและคุ้มครองท่านผู้นั้น เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง สิริคือสิ่งที่เกิดขึ้น หรือมีอยู่ในตัวบุคคล ผู้ทำความดี และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น หรือมีอยู่ในตัวของผู้ใดแล้ว ก็จะทำให้ผู้นั้นเกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความดีงามต่างๆ ซึ่งอาจจะตรง หรือใกล้กับคำว่าโชควาสนา โดยตามหลักโหราศาสตร์เชื่อว่า สิริมีอยู่ในตัวของคนทุกคน หากแต่ว่าใครจะรู้จักรักษาสิริให้อยู่กับตนเองได้ดี หรือทำลายสิริของตนเองเสีย หลักเกณฑ์หรือข้อปฏิบัติในการรักษาสิรินั้น ท่านแบ่งไว้แปดประการ และกล่าวไว้อีกว่า หากผู้ใดปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ทั้งแปดประการนี้ได้ เทวดาฝ่ายดีจะเข้ารักษา และอำนวยอวยพร ให้ผู้นั้นมีความสุขความเจริญ บังเกิดโชคลาภอยู่เสมอ แต่ถ้าหากผู้ใดรักษาไม่ได้ เทวดาที่เป็นกาลกินี ก็จะเข้ามาอยู่ให้โทษ ให้อาภัพอับโชค เสื่อมถอยคุณงามความดี ซึ่งข้อปฏิบัติทั้งแปดประการมีดังนี้ ประการที่หนึ่ง ให้เว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ ในวันที่ตรงกับวันพระ และก่อนถึงวันพระหนึ่งวัน ได้แก่วันเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม และวันแรมสิบสามค่ำ เฉพาะในเดือนขี้ รวมถึงวันตรุษสงกรานต์ วันสุริยคราส จันทคราส วันเข้าพรรษา และวันเกิดของตน การที่ท่านห้ามเสพกามในวันพระและวันเข้าพรรษานั้น เพราะวันดังกล่าวเป็นวันที่พระพุทธเจ้ากำหนดให้เป็นวันฟังธรรม ที่เรียกว่า วันธรรมสวนะ เป็นวันที่เทวดา และมนุษย์ต้องขวนขวายทำความดี ชำระกิเลส ชาวพุทธส่วนใหญ่จะถือศีลแปด และสวดมนต์ภาวนา เพื่ออบรมตนให้ไกลกิเลส ใกล้นิพพานยิ่งขึ้น วันตรุษสงกรานต์ ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นวันที่เหมาะสำหรับทำบุญ ต้อนรับสิ่งดีๆดังนั้น จึงไม่ควรเสพกาม ส่วนวันสุริยคราส จันทรคราส ถือว่าเป็นวันอัปมงคล หากเสพกามในวันนี้ จะทำให้วิญญาณของภูตผี ปีศาจ เปรต อสุรกาย มาจุติในท้องได้ ส่วนวันเกิดของตน เป็นวันที่ต้องทำบุญตอบแทนพระคุณพ่อแม่ เพราะวันที่เราลืมตาดูโลกนั้น เป็นวันที่แม่เจ็บปวดทรมานที่สุด ดังคำที่ว่า วันเกิดลูกคือวันคล้ายวันตายของแม่ ดังนั้น เมื่อถึงวันเกิดของตนเมื่อใด ก็ควรที่จะไปกราบเท้าแม่ ทำให้ท่านมีความสุข เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของท่าน ประการที่สอง เมื่อจะบริโภคอาหาร ให้บ่ายหน้าสู่ทิศบูรพา หรือทิศตะวันออก ถ้าทำได้ดังนี้ เทวดาจะรักใคร่ และให้ศีลให้พร ข้อนี้เป็นปริศนาธรรม ของคนโบราณว่าไว้ให้คิด คำว่าทิศบูรพานี้ นอกจากแปลว่า ทิศตะวันออกแล้ว ยังแปลว่า ทิศเบื้องหน้าด้วย ซึ่งทิศเบื้องหน้านี้ ท่านหมายถึงบิดามารดาของเรา กล่าวคือ เมื่อเราได้สิ่งใดที่อร่อยมา ท่านให้นึกถึงบิดามารดาเป็นอันดับแรก ต้องให้มารดาบิดากินก่อน พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก การที่ให้ข้าวให้น้ำแก่พ่อแม่ จึงเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ชีวิต เทวดาทั้งหลายตลอดถึงพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญ ทิศเบื้องหน้านี้ยังหมายถึง การมองหาคนอื่น ที่พอจะแบ่งปันอาหาร ที่เรามีอยู่นี้แก่เขาบ้าง เป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ละความเห็นแก่ตัวให้น้อยลง นึกถึงตามบ้านนอก เวลาทานข้าวอยู่ หากมีใครเดินผ่านมา ก็จะเชื้อเชิญให้มารับประทานอาหารด้วยกัน ซึ่งมีส่วนช่วยให้คนในสังคม อยู่ด้วยกันยังมีความสุข ประการที่สาม เมื่อถ่ายอุจจาระ ให้บ่ายหน้าไปทางทิศประชิม ทำได้อย่างนี้ เทวดาจะรักใคร่และอวยพรให้ ข้อนี้อธิบายได้ว่า อุจจาระนั้น หมายถึงสิ่งที่ไม่ดี เรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ ความเสียใจ ตลอดถึงกิเลสตัณหาต่างๆ สิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่า ถ้าทิ้งได้ให้ทิ้งซะ เพราะเก็บไว้แล้ว นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้ว ยังสร้างโทษให้กับตัวเองอีกด้วย เปรียบเหมือนกับอุจจาระ เมื่อเก็บไว้ก็จะมีแต่ความทุกข์ ให้บ่ายหน้าไปทางทิศประชิม ประชิมในภาษาพระ ได้แก่ทิศเบื้องหลัง คือทิ้งแล้วให้หันหลังกลับ ไม่ต้องกลับไปมอง ทิ้งไว้ข้างหลัง เหมือนกับอุจจาระ ทิ้งแล้วก็ไม่เสียดาย ทุกข์ก็เช่นกัน ทิ้งแล้วอย่าเสียดาย ประการที่สี่ ชายหญิงที่นอนด้วยกัน ต้องให้ผู้หญิงนอนข้างซ้าย ผู้ชายนอนข้างขวา และฝ่ายหญิงห้ามเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ถ้าปฏิบัติได้ดังนี้ เทวดาจะรักษา และอำนวยอวยพรให้ สิริข้อนี้เป็นปริศนาธรรม สอนการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันระหว่างชายหญิง ว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นสิริมงคล คือมีความดีงาม มีความสุข มีความอบอุ่น มีความเจริญ การนอนร่วมกัน หมายถึงการตกลงปลงใจ เป็นสามีภรรยากัน การให้รู้จักฐานะและหน้าที่ของแต่ละคน สามีนอนข้างขวา หมายถึงเป็นผู้ที่รับภาระหนักทุกอย่าง ในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนผู้หญิงให้นอนข้างซ้าย ก็หมายถึงให้ช่วยประคับประคองสามี คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ในยามที่สามีต้องรับภาระหนัก เหมือนกับการยกของ ถ้าใช้มือขวายกไม่ไหว ก็ให้ใช้มือซ้ายเข้าช่วย การที่ไม่มีฝ่ายหญิงเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ก็หมายความว่า ให้ภรรยามีความเคารพต่อสามี ในฐานะเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัว ไม่ก้าวล้ำเส้น คิดจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเอง มีบางคู่ภรรยาก็ถือทิฐิคิดว่าตัวเองเก่งกว่า เหนือกว่า จึงดูถูกข่มเหง ดุด่าสามีสารพัด ทำให้ครอบครัวนั้นขาดความงาม ไม่เจริญ หาความสุขไม่มี สังคมดูแคลน ประการที่ห้า ชายหญิงที่อยู่ด้วยกัน ท่านห้ามไม่ให้ใช้ผ้านุ่งร่วมกัน และให้แยกว่าชุดไหน เป็นชุดสำหรับใส่กลางคืน ชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางวัน ถ้าใช้ผ้านุ่งร่วมกัน หรือเอาชุดกลางคืนมาใส่กลางวัน เอาชุดกลางวันไปใส่กลางคืน ท่านว่าจะเสียสีดูไม่เหมาะ เทวดารังเกียจ และไม่อำนวยอวยพร คำว่าผ้านุ่งในที่นี้ ท่านหมายถึง เรื่องภายในครอบครัว ผ้านุ่งกลางวันหมายถึง เรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ที่ควรนำมาเปิดเผยให้ผู้คนได้รับรู้ เหมือนเสื้อผ้าที่สวยงาม ควรนุ่งอวดให้คนเห็น ส่วนผ้านุ่งในเวลากลางคืน หมายถึง เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่เสียหาย เรื่องที่ไม่งามภายในครอบครัว ไม่ควรนำมาเปิดเผย เหมือนชุดนอน ไม่ควรนุ่งมาอวดในที่สาธารณะ หรือตามห้างสรรพสินค้า สามีภรรยาที่อยู่ร่วมกันแล้ว ต้องรู้จักแยกแยะว่า เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องภายในครอบครัว เรื่องไหนที่ควรเปิดเผย เรื่องไหนไม่ดีควรปกปิด โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีของคู่ครอง ที่นำมาเปิดเผยแล้วทำให้เขาเสียหาย หรืออับอาย แต่ถ้าเป็นเรื่องดี เรื่องที่น่าภูมิใจ ก็นำมาเปิดเผยได้ ถ้าทำได้ดังนี้ สิริคือความสุข ความร่มเย็น ความเป็นมงคลที่จะเกิดขึ้นในครอบครัว ประการที่หก เวลาหลังตื่นนอน ก่อนออกจากบ้าน ให้เอาน้ำล้างหน้า ตกแต่งใบหน้าให้ดูสีสวยงาม จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เทวดาท่านก็จะตามรักษาและอำนวยอวยพร ให้โชคดีตลอดทั้งวัน คนโบราณเชื่อว่า ราศี หรือสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความโชคดีนั้น อยู่ที่ใบหน้า ดังนั้น ท่านจึงให้ล้างหน้า ทำความสะอาดและตกแต่งใบหน้า ให้ดูดีเสมอก่อนออกจากบ้าน ความจริงแล้วข้อนี้ ท่านไม่ได้หมายถึง เฉพาะการแต่งหน้าแต่งตาให้ดูสวยงามดูดีเท่านั้น แต่ยังหมายถึง การทำใบหน้าให้เบิกบาน แจ่มใส มีรอยยิ้ม ไม่บูดบึ้ง และอารมณ์ดีอีกด้วย เพราะเพียงการแต่งหน้าให้สวยงาม แต่ใบหน้าที่บึ้งตึง คงไม่ช่วยให้ราศีดีขึ้นสักเท่าไหร่ กลับกัน ถ้าใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดีเบิกบาน ถึงไม่แต่งหน้าทาปาก ก็ยังดูดีมีเสน่ห์มาก ประการที่เจ็ด เวลาเที่ยง ให้เอาน้ำพรมที่หน้าอกตรงหัวใจ ทำอย่างนี้จะเกิดสิริมงคลแก่ตน เพราะคนโบราณเวลาเที่ยง ราศีจะย้ายจากใบหน้ามาสู่ที่อก หากเอาน้ำมาพรมที่อก ก็จะทำให้รู้สึกสดชื่น มีโชคลาภ การงานเจริญ ซึ่งความเป็นจริง เวลาเที่ยงวัน เป็นเวลาที่อากาศร้อนจัด เหงื่อไหลไคลย้อย เนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะ ทำให้อารมณ์เสีย และหงุดหงิดได้ และจะพลอยทำให้การงานที่ทำอยู่เสียหาย ท่านให้เอาน้ำลูบอก เพื่อดับความร้อนในร่างกาย ช่วยทำให้จิตใจเย็นลง แต่สำหรับบางท่าน สถานที่ไม่เอื้ออำนวย หรือไม่สะดวกที่จะนำน้ำมาลูบอก ก็ไม่เป็นไร เพราะอันที่จริงในข้อนี้ ท่านต้องการให้ใช้หลักใจเย็น คือทำอะไรให้ใจเย็นๆ อย่าผลีผลามวู่วาม เพราะถ้าใจร้อน บวกกับอากาศที่ร้อน ก็จะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่าย และประการสุดท้าย ประการที่แปด เวลาเย็นให้เอาน้ำล้างเท้าก่อนเข้านอน เพราะคนโบราณท่านเชื่อว่า ตอนเย็น ราศีของคนอยู่ที่หัวแม่เท้า และใจกลางเท้า ถ้าได้ล้างเท้าก่อนเข้านอน ก็จะทำให้นอนหลับฝันดี เทวดาก็คุ้มครองอวยพร ให้โชคให้ลาภ และปกป้องอันตราย ไม่ให้เกิดขึ้นอีกด้วย ความจริงในข้อนี้ ท่านคงหมายถึงว่า เมื่อถึงเวลาเข้านอนแล้ว ให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดทั้งสิ้น ให้เข้านอนพักผ่อนให้เต็มที่ เก็บกำลังชาร์จแบตใหม่ เตรียมพร้อมสู้งานในวันถัดไป เมื่อทำได้อย่างนี้ ก็จะทำให้มีกำลังต่อสู้กับงานต่อไปได้อีกนาน การดูแลสุขภาพ การพักผ่อนให้เพียงพอ มีความสำคัญมาก พอๆกับการทำงานหาเงิน เพราะหากมีเงินมากๆ และจะมีประโยชน์อะไร ถ้าต้องเอาเงินที่หามาได้ มาเป็นค่ารักษาตัวเอง ดังนั้น ท่านจึงให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดเสีย และพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่ เมื่อถึงเวลาต้องพักผ่อน ท่านผู้ฟังครับ สิริทั้งแปดประการนี้ เป็นสิ่งที่ดีงามมาก ถ้าหากเราสามารถที่จะนำเอามาปฏิบัติ และรักษาให้ได้ทุกข้อแล้ว เชื่อว่าเทพพยดาอันเป็นสิริ จะอวยพรให้แก่เรา และจะเข้าอยู่รักษาตัวเราเสมอ เชื่อคำคนโบราณเอาไว้บ้าง ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ของแบบนี้ใครปฏิบัติได้ ก็บังเกิดผลดีแก่ตัวเองทั้งสิ้น และในส่วนของผู้ที่ไม่ได้รักษาสิริแปดประการนี้ไว้กับตัว คนโบราณท่านว่า เทพพยดาที่เป็นกาลกินีทราบเข้า ก็จะเข้ามาอยู่รักษาผู้นั้น และจะทำให้ผู้นั้นอับประภาคถอยอายุ ซึ่งก็น่าจะประมาณว่า เทพพยดาที่เป็นกาลกินี จะคอยทำให้บังเกิดแต่สิ่งที่เลวร้าย แก่ผู้คนนั้นเสมอ จึงดูไม่มีสง่าราศีในตัว ดวงตกอาภัพโชคชะตา ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองใดๆในชีวิต และอายุสั้น เพราะไม่มีเทพพยดาฝ่ายดีคอยปกป้องรักษาตัว เมื่อมีเคราะห์หนักๆ ก็อาจจะไม่หลุดพ้นได้ อย่างผู้ที่มีเทพพยดาฝ่ายดีคอยดูแล สิริทั้งแปดประการนี้ เป็นข้อปฏิบัติที่คนรุ่นปู่ย่าตายายได้บัญญัติไว้ ซึ่งหากใครปฏิบัติตามได้ ก็จะเกิดความสุข ความเจริญอย่างยิ่ง แต่การจะให้มีความสุขความเจริญได้อย่างสมบูรณ์ ต้องรู้จักประยุกต์ใช้ให้ถูกต้อง และเชื่อว่า หากท่านได้ปฏิบัติตามวิธีการสิริทั้งแปดข้อ ที่ได้แนะนำไว้ตามความเป็นสิริ ความเป็นมงคล ความสุข ความเจริญ จะบังเกิดแก่ท่านอย่างแน่นอน ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ